จิตวิทยาของคนฉลาดทำให้แฟนยอมทิ้งมือที่3แบบที่คุณไม่ต้องอ้อนวอนแม้แต่คำเดียวครับคือวันนี้แฟนของคุณไม่มีวันทิ้งมือที่3ถ้าคุณยังมีพฤติกรรมดังต่อไปนี้1ครับคุณไปท้าเลิก2ครับไปท้าหย่าแต่ใจเนี่ยไม่ได้ต้องการหย่าครับคุณแค่จะหยั่งเชิงหรือ3ครับคุณไปง้อเขาครับบวกกับพยายามทำดีกับเขาครับ4ครับคุณไม่กล้าที่จะพูดหรือขีดเส้นความสัมพันธ์ครับคุณไม่กล้าพูดเพราะกลัวพูดไปเนี่ยเดี๋ยวเขาทิ้งถ้าพูดไปแล้วกลัวเขาไม่เอาถ้ากลัวพูดไปแล้วเดี๋ยวเขาจะหายไปเดี๋ยวเขาจะบล็อกคุณไม่กล้าครับหรือครับ5ครับคุณยัง support ให้เงินให้ทรัพย์และก็ยังคงให้ในเรื่องของบนเตียงเขาไม่มีวันทิ้งมือที่3ถ้าวันนี้คุณยังคงทำตัวเป็นของตายโดยไม่รู้ตัววันนี้หลายคนยังพยายามยังไปตามติด GPS ครับพยายามดูว่าเขาไปที่ไหนเขาไปยังไงนะครับหรือ7พยายามไปส่องชีวิตแฟนกับมือที่3ครับแล้วตัวเองก็กลับมานั่งเป็นทุกข์ครับหรือบางคนยังพยายามทักครับยังพยายามโทรยังพยายามส่องแชทและมันก็จะเท่ากับการเงียบของเขาครับเขาไม่ได้สนใจอะไรคุณเลยเขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกคุณเลยเขาไม่สนใจด้วยซ้ำครับว่าคุณรู้สึกยังไงเวลาที่คุณยังคงทำพฤติกรรมดังต่อไปนี้ครับคุณอยากได้วิธีการทำให้เขาทิ้งมือที่3โดยที่คุณ1ครับไม่ต้องไปท้าเลิก2ครับถ้าคุณไปท้าหย่าครับพออีกฝ่ายตกลงจะหย่าแต่คุณกลับไม่หย่าแล้วหาข้ออ้างว่าเขาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เพราะใจจริงๆไม่ได้ต้องการหย่าอีกฝ่ายจะมองคุณเป็นของตาย3ครับยิ่งไปง้อไปพยายามขอคืนดีอีกฝ่ายจะยิ่งรำคาญครับคุณคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่าผมเนี่ยมันสู้มือที่3ไม่ได้ครับเก่งไม่เท่าเขาหล่อไม่เท่าเขาสวยไม่เท่าเขารวยไม่เท่าเขาครูคมบอกว่าคุณคิดผิดครับและคนเป็นหลวงมักคิดผิด 100% ครับ process มันไม่ได้เป็นแบบนี้วิธีการที่ฉลาดที่สุดคุณต้องปล่อยให้แฟนของคุณเนี่ยมันไปสู้กับมือที่3ครับแล้วคุณเนี่ยนั่งสบายๆครับนี่คือความฉลาดครับ 100% ยังไงก็ชนะครับแต่ถ้าคุณไปสู้กับมือที่3เองยังไงคุณก็แพ้ครับและยิ่งคุณไปพยายามสู้กับมือที่3มากเท่าไหร่มือที่3จะพยายามทำตัวเป็นนางเอกหรือเป็นพระเอกเป็นผู้ถูกกระทำแล้วทำให้แฟนของคุณมองว่าคุณเป็นตัวร้ายครับมีอะไรเขาจะปกป้องกันแต่ถ้าคุณทำให้เขาสองคนซัดกันเองคุณจะโคตรกลายเป็นนางเอกและพระเอก คุณวางเกมให้เขาเดินตามไม่ใช่คุณไปเดินตามเกมเขาครับคนส่วนใหญ่มักไปลงแรงปวดหัวไปต่อสู้กับมือที่3โทรไปถามว่าเนี่ยแกทำไมต้องมาแย่งแฟนของฉันมือที่3ก็จะตอบมาแพทเทิร์นเดิมว่า ไม่รู้อะค่ะยังไงพี่ก็ไปถามแฟนพี่เอาเองแล้วกันอ่ะมันจะโยนมาทางแฟนคุณครับเพราะมันรู้ว่าคุณกับแฟนเนี่ยคุณไม่กล้าหือครับหรือถ้าคุณกล้าหือไปเข้าเกมเขาทันทีครับเพราะคุณกับแฟนพอทะเลาะกันเนี่ยมันจะท้าเลิกท้าหย่าสุดท้ายแฟนของคุณก็จะตกไปเป็น ของมือที่3ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วิธีของการทำให้แฟนยอมทิ้งมือที่3กลับมาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องอ้อนวอนมันมี process ดังต่อไปนี้ครับ1ครับการใช้หลักการจิตวิทยาย้อนกลับครับในวันที่แฟนไปมีมือที่3คำถามคือวันนี้แฟนรู้สึกว่าคุณเป็นคนดีที่สุดในชีวิตหรือมันเริ่มที่จะเบื่อคุณมันมองว่าคุณมีแต่ข้อดีหรือมันมองว่าคุณมีแต่สิ่งแย่ๆครับในหลายๆความสัมพันธ์เวลาครูคมเป็นที่ปรึกษาโดยเฉพาะคนเป็นหลวงมากกว่า 3,000 เคสอะแฟนมักจะมองว่าคุณมีแต่ข้อเสียครับเพราะความสัมพันธ์เนี่ยมันเอาแต่บ่นกลด่าโกรธเกลียดมันเลยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยมองแต่ข้อเสียของคุณเพราะต่างฝ่ายต่างปกป้องตัวเองฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากให้เขากลับมาโฟกัสคุณเนี่ยคุณต้องทำให้เขามองข้อดีของคุณครับอย่าให้มันไปโฟกัสข้อเสียครับการจะทำให้คนมองแต่ข้อดีสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับ 1.1 ครับคุณไม่ตามแม้ว่าเขาจะมีมือที่3คุณก็ไม่ตามคุณไม่เช็คไม่ดูไม่ต้องไปอยากรู้ใดทั้งสิ้นคนบางคนพยายามหาวิธีการเช็คอยากรู้อยากส่องแต่มันไม่มีผลอะไรเลยคุณรู้แล้วคุณทำอะไรไม่ได้ครับเพราะแค่คุณรู้แล้วคุณก็เอามานั่งจินตนาการปรุงแต่งกับตัวเองแล้วคุณก็เสียใจเฝ้าเศร้าท้อเฟลอยู่กับตัวเองไม่มีอะไรดีขึ้นสิ่งที่คุณต้องโชว์คือคุณไม่ตามถ้าจะมีมือที่3เอาก็มีไปคุณไม่สนใจ 1.2 ครับคุณต้องโชว์ให้เห็นว่าแล้วแต่เขาอยากทำอะไรก็แล้วแต่ คุณไม่ได้แคร์ครับคุณจำไว้ครับว่ากฎของความสัมพันธ์ใครแคร์มากกว่าคนนั้นแพ้ครับกฎของความสัมพันธ์ใครแคร์มากกว่าคนนั้นแพ้ใครที่ไปถามว่าทำไมต้องคบกับเขาทำไมต้องหลอกฉันทำไมไม่รักษาคำมั่นคำสัญญาทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องทำอย่างนี้คำพูดเหล่านี้ของคุณมันบ่งบอกว่าคุณแคร์เมื่อคุณแคร์อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณแพ้ 1.3 ครับคุณต้องโชว์ให้เห็นว่าให้เขาเอาเลยเอาที่สบายใจสิ่งนี้มันทำให้อีกฝ่ายต้องคิดกลับมาว่าทำไมคุณถึงไม่ตามเขาทำไมคุณถึงไม่ตื้อไม่ง้อไม่ขอไม่ขายทำไมคุณถึงหยุดอีกฝ่ายจะรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติในความสัมพันธ์หรือจริงๆแล้วคุณมีคนอื่นหรือจริงๆแล้วคุณแอบคบกับใครครับอีกฝ่ายจะเริ่มตามมาดูมาสืบมาส่องชีวิตของคุณมากขึ้นครับเวลาที่คุณแอคเป็นไม่ได้ตามคุณไม่มีคุณค่ามากพอให้ฉันต้องตามคุณต้องโชว์แบบนี้ครับ2ครับแล้วแต่เลยเอาที่สบายใจเลยเพราะคุณไม่มีคุณค่ามากพอให้ฉันต้องตามการทำแบบนี้มันคือการ ส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายเห็นว่าเราตระหนักในคุณค่าของตัวเองมากพอคนมันจะกลัวว่าตัวเองตัดสินใจผิดครับมันกลัวว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอกมาตลอดฉะนั้นเนี่ยต้องใช้จิตวิทยาย้อนกลับ1คุณต้องไม่ตามในระหว่างที่ไม่ตามคุณต้องรีบโชว์การพัฒนาตนเองครับไอ้พวกเสื้อผ้าหน้าผมนะครับหน้าโทรมๆที่เคยปล่อยไว้ นะครับเป็นสิวเป็นฝ้ารีบจัดการตัวเองครับการแมทสีเสื้อผ้าที่มันไม่เข้ารูปเข้ารอยเลยรีบปรับเปลี่ยนตัวเองครับเวลาที่เขาเห็นว่าคุณไม่ตามแต่ในขณะเดียวกันทำไมถึงเกิดการพัฒนาตัวเองมันจะกลัวว่าคุณเนี่ยมีกิ๊กครับพอมันเริ่มกลัวมันจะเริ่มโฟกัสคุณมันจะเริ่มหึงคุณมันจะเริ่มหวงคุณมันจะเริ่มห่วงคุณแต่ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้มันจะไม่สนใจคุณมันจะคิดว่าคุณไม่มีทางไปมันจะคิดว่าคุณไม่มีใครเอามันจะคิดว่าเขาอยู่กับคุณไปมันก็ไร้ค่ามันจะคิดไปอีกทางหนึ่งอีกการที่คนไปมีมือที่สามเพราะเขาเห็นว่าชีวิตของคุณหยุดนิ่งชีวิตของคุณไร้ซึ่งการพัฒนาคุณอาจจะอุทิศตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่องานเพื่อเงินนะครับเพื่อความมั่นคงของครอบครัวจนลืมสนใจตัวเองคนมันเลยรู้สึกว่าคุณไม่น่าตื่นเต้นอีกต่อไปครับสองครับในขณะที่คุณโชว์ว่า ก็แล้วแต่คุณจะต้องรีบโชว์ชีวิตที่ดีขึ้นของตัวเองด่วนเลยครับคุณต้องรีบโชว์ว่าชีวิตของคุณเนี่ยเฮ้ยไปเที่ยวที่นี่นะออกสังคมนะอีกฝ่ายจะกลัวว่าคุณจะไปเจอคนที่ดีกว่าเขาอีกฝ่ายจะกลัวว่าคุณมีความสุขกว่าเขาในขณะที่คุณโชว์ให้เขาเห็นว่าเอาที่สบายใจแต่คุณต้องกระตุ้นความหึงหวงของอีกฝ่ายไปด้วยคุณจงจำไว้ครับว่าการทำให้เขาทิ้งมือที่สามแล้วหลงไหลคุณอีกครั้งแล้วเขาไปมีปัญหากับมือที่สามกันเองคือถ้าคุณทำตัวหายากเขาจะยิ่งอยากได้ครับแต่ถ้าคุณทำตัวหาง่ายเขาจะยิ่งมองว่าคุณเนี่ยไร้ค่าปัญหาคือคนเป็นหลวงส่วนใหญ่มักจะทำตัวเองให้อีกฝ่ายมองว่าไร้ค่าครับจริงๆคุณอาจจะมีคุณค่าแต่อีกฝ่ายจะตัดสินว่าคุณไร้ค่าเวลาที่คุณพยายามโทรหาซ้ำๆแชทไปหาเขาซ้ำๆแม้ว่าเขาไม่ตอบก็ส่องอยู่นั่นน่ะอีกฝ่ายมันมองว่าคุณเป็นคนหาง่ายหมดเลยครับหรือขอให้ญาติพี่น้องของเขาครับช่วยพูดช่วยคุยช่วยเจรจาคุณจะดูหาง่ายครับเพราะเขาจะรู้สึกว่าคุณวิ่งเข้าหาเขาหรือขอให้ลูกเนี่ยช่วยคุยหรือพยายามทำอะไรประชดเช่นใส่ชุดสั้นๆในสำหรับบางเคสแล้วถ่ายภาพโชว์ให้เขาหึงเปล่าครับอีกฝ่ายมันตามทันคุณหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือข้อผิดพลาดหรือบางคนไปวีนหรือโพสต์ด่ามือที่สามครับเนี่ยคุณทำแบบนี้ยังไงก็ไม่ชนะครับแต่ถ้าคุณทำตัวให้หายากและให้แฟนของคุณมันยิ่งอยากได้เนี่ยพอแฟนมันเริ่มมาส่องคุณมากขึ้นมันเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะคุณมีใครหรือเปล่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ตามเอ๊ะทำไมคุณไม่ไล่ล่าพอมือที่สามเห็นว่าแฟนของคุณเนี่ยตามติดชีวิตของคุณมากขึ้นมือที่สามมาเช็คมือถือของแฟนคุณแล้วเห็นว่าแฟนคุณเนี่ยส่องเฟซของคุณมากขึ้นมือที่สามจะเริ่มทำตัวงี่เง่าและทะเลาะกับแฟนของคุณกันเองครับโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยโดยที่คุณไม่ต้องโทรไปโดยที่คุณไม่ต้องโพสต์นะครับโดยที่คุณไม่ต้องไปประจานคุณไม่ได้ออกเหงื่ออะไรเลยครับแต่คุณเป็นผู้บัญชาการเบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดครับความรักคุณจะต้องมองแฟนของคุณเนี่ยเป็นมดครับที่ต้องการน้ำตาลถ้ามีความหวานมันจะมาแต่ถ้าไร้ความหวานมันจะจากไปครับวันนี้ที่เขามีมือที่สามเพราะความสัมพันธ์ของคุณความหวานไม่มีแล้วครับหรือการกระตุ้น ความอยากของคนกลับมาอีกครั้งครับ อยากมีอยากเป็นอยากได้ อยากพบ อยากเจอ อยากหอม อยากกอด อยากประดับบารมี อยากให้เพื่อนอิจฉา อยากมีเรื่องบนเตียง คือที่ผ่านมาคุณไม่ได้กระตุ้นความอยากเลย ซึ่งมันเป็นทักษะสำคัญมากในการมีความรัก